ไลฟ์สดดิ หาผ้าปิดจมูกอ้อม
ค่ะสวัสดีสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ นี่มาแล้วมาแล้วข้าวหอมมะลินะคะแม่แม่ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ วันนี้ ทีแรกว่าจะไปส่งกล้วยนะคะแม่แม่แต่ว่าก็คือ เนี่ยค่ะต้องดูรถเกี่ยวรถอะไรช่วยพ่อนะคะ ช่วยแม่นะคะ เพราะว่า บ่มีผู้ชายเนาะอยู่บ้านนะคะมีเหมือนบ้านก็มีอยู่ผู้เดียวนะคะ ก็จะมีน้องแบมกับแม่นะคะ แล้วก็พี่สาวพี่สาวก็บางที่ก็เอาลูกน้อยนะคะ คุณพ่อก็บ่ค่อยสำบายนะคะ ก็เลยต้องได้อยู่เบิ่งก่อนนะคะ คุณพ่อหนูก็ไม่ค่อยสบายนะคะ ก็ได้อยู่ดูข้าวก่อนนะคะ ที่แรกว่าจะไปส่งกล้วยเลย ทีนี้โอ้ยไปไม่ทันแน่เลยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวหอมมะลิค่ะ แล้วก็ยาวไปถึงนู่นหน้าบ้านนะคะ นี่ เกี่ยวเพิ่งเสร็จแล้วก็รถเพิ่งมาลงนะคะเพิ่งได้ไลฟ์สดนะคะ เพราะว่า ตอนที่ว่ารถเกี่ยวมาแล้วหนูมัวแต่ยุ่งหาข้าวหาอะไรให้รถเกี่ยวเนาะไม่ได้ไลฟ์สดให้แม่แม่ FC ได้ดูเลย จะแจ้งด้วยว่าวันนี้เรายังไม่ได้ไปส่งกล้วย เราน่าจะได้ไปส่งพรุ่งนี้เช้านะคะ เพราะว่า วันนี้ <laughs> ดูรถเกี่ยวทั้งวันนะคะ นี่ข้าวหอมมะลิแท้ๆนะคะ นี่ มะลิไงค่ะมะลิใหม่ด้วยนะคะ นี่เบิ้งค่ะเบิ้ง ตัว3ไร่เกี่ยวไปแล้วได้ข้าว6กระสอบเนาะ เพราะว่ามันแล้งนะคะแม่ๆแล้วทีนี้ก็เลย วันนี้ก็เกี่ยวใหม่อีก14ไร่นะคะ14ไร่เห็นว่าแม่ จักไร่14ไร่นะคะ วันนี้ก็ได้ข้าวก็เยอะพอสมควรค่ะดูนะ ฝั่งนู้นนะคะ นี่เดี๋ยวหนูกลับกล้องให้ดูเนาะ นี่ ใหม่ๆเลยนะคะเพิ่งมาเทเมื่อกี้เนาะนะคะ แล้วก็ยาวไปถึงนู้นนะคะ นี่ นี่ อันนี้เป็นลานตากข้าว ตากตรงนี้ไม่พอนะคะ ตากตรงนี้ไม่พอ เดี๋ยวจะได้ไปตากเอาขยับออกไปตากฝั่งนู้นด้วยนะคะ นี่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ข้าวหอมมะลิใหม่สดๆนะคะ จากไร่เลยนะคะแม่ๆเห็นบ่มันจะมีเขียวๆอยู่บางอันก็จะว่าท่านในเหลืองแห้งสินะคะ มันก็จะแซมๆกันไปนะคะ เอ้ยงามคักงามคักนี่ค่ะ แล้วเราลองแกะเม็ดให้ดูนะ ว่าแบบข้าวเราอ่ะจะเม็ดสวยไหมนะคะ ดีใจที่แบบทำได้ทำข้าวปีนี้ได้นะคะ ทุกปีจะไม่ค่อยได้ข้าวถึง20กระสอบนะคะ เพราะว่าละนาเราก็ไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่ามันเกิดความแล้งความอะไร ปีนี้ถ้าน้ำไม่ท่วมจะได้เยอะกว่านี้นะคะ ปีนี้น้ำท่วมนะ ทำขายหรือเปล่าคะ ขายกิโลเท่าไหร่ โอ้ยทำขายหรือเปล่า แบบสีเป็นเม็ดข้าวแล้วก็ส่งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไปซื้อมาม่ามันลวกกินเหรอ เดี๋ยวเขาต้มน้ำร้อนไว้ก่อน
โอ้ยหนูแกะเม็ดเขาบ่ได้ ขายไหมคะกิโลเท่าไหร่ <laughs> อันนี้แบบยังตอบไม่ได้ว่าขายไหมนะคะ ยังตอบมาท่านใดค่ะ โอ้เม็ดข้าวสวยมาก
โอ้กูกินลูกประกันเราจะให้ที่ไหน
นี่ค่ะเม็ดข้าวของเรานะคะ นี่ นี่ โอ้ยมือกับบ่งามปานใดเด้อ <laughs> ใช่ค่ะสีเป็นเม็ด สวย เม็ดสวยๆใช่ค่ะเนี่ยเม็ดเต็มนะคะที่หนูแกะให้ดูเมื่อกี้เม็ดเต็มนะคะแต่ว่าข้าวก็ยังเปียกอยู่เราต้องตากให้แห้งก่อนใช่ค่ะ มี
วงนึงว่าซั่น
บ้าง
ขึ้นแล้วครึ่งนึง
ไร ทำขายค่ะอ๋อส่งกรุงเทพค่ะเพิ่นว่าแม่ ส่งกรุงเทพเพิ่นว่าแม่เอาโทรศัพท์มาแน่สิปักหมุดให้เพิ่น
อิหยัง
เดี๋ยวหนูขอแบบว่า
เขาบ่กล้าลงให้ น้ำมันลึกเขาว่า
แต่ว่ายังเกี่ยวไม่หมดนะคะยังเหลืออีกประมาณ สองงานนะคะ สวัสดีค่ะ น้าดำจะโอ้ยน้าวานจ้ะแม่น้าวานจ้าแต่ว่าแบบน้ำท่วมไหมคะน้ำท่วมก็เลยได้ผลผลิตแค่ส่ำนี้ถ้าน้ำบ่ท่วมก็จะได้ผลผลิตหลายกว่านี้ค่ะ ช่วงที่ว่าเขาบ่ทันถอกนั่นจะเป็นน้ำท่วมเนาะที่ว่าหนูลงคลิปให้เบิ่งช่วงที่ว่าเจียวยังอยู่ไหมคะ ที่ว่าเปิดน้ำออกจากท่อนะคะนั่นแหละ แล้วทีนี้ ได้ผลผลิตหลายก็คือน้าอยู่ข้างบนนะคะไล่เทิงนะคะ รอได้ค่ะพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกด้วยได้ค่ะเดี๋ยวน้องแบม แอดไลน์หรือว่า แอดไลน์หาน้องแบมก็ได้นะคะ โทรศัพท์เด เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวน้องแบมทิ้งไลน์ไว้ให้เดี๋ยวหนูขอทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะแม่แม่สามารถจดได้เลยนะคะหรือว่าแม่แม่ท่านใดที่แบบ รู้เบอร์น้องแบมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะเบอร์น้องแบมนะคะ095นะคะ574นะคะ2309นะคะ095นะคะ574 2309นะคะนี่ค่ะ พูดยาวไปหอดพูนนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะอันนี้เป็นนาหวานนะคะไม่ใช่นาดำเนาะแต่ว่า ก็เราแบบ ก็มีตัดต้นข้าวนะคะให้แบบหญ้ามัน ลดหายไปนะคะเราก็มีตัดบ้างนะคะแต่ว่าถ้าน้ำไม่ท่วมนี่จะได้ประมาณ5อุ้มแต่ว่าวันนี้ได้4อุ้มนะคะ4อุ้มนะคะแบบเต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้อุ้มใหญ่นะคะเป็นรถคูโบต้าไหมคะ เป็นรถคูโบต้านะคะ คุณค่ะ เขางามอีหลีค่ะ แต่ว่าก็จะมีต้นหญ้าต้นหยังเนาะแซมมาจากหน่อยแต่ว่าพวกนี้เราจะคัดออกให้หมดเลยนะคะนี่คัดออกให้หมดเลย ขายกิโลเท่าไหร่คะ อันนี้หนูยังตอบไม่ได้นะคะว่าขายกิโลเท่าไหร่นะคะ ยังตอบบ่ทันใดเลยค่ะเพราะว่า <laughs> บ่ทันหูคือกันค่ะว่าจะได้ขายโลเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวหนูแจ้งในไลฟ์อีกทีนึงเนาะว่าจะขายยังไงนะคะนี่เห็นบ่เม็ดเขาแบบ งามแฮงค่ะ แล้ว รถคูโบต้านี่จะดีหน่อยเพราะว่าเครื่องปั่นไม่แรงแล้วมีเห็นไหม เขาธรรมชาติดีหลีเบิ่งว่ะ <laughs> พวกแมลงพวกอะไรเนี่ยเต็มเลยนะคะดูค่ะแม่ๆดูนะ เราน่าจะขายไม่แพงนะคะเดี๋ยวต้องแจ้งแม่ๆอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวหนูขอแจ้งแม่ๆอีกทีนึงอันนี้เราตากให้แห้งตากให้แห้งแล้วเราก็จะแบบกวาดเอาพวกเศษไม้เศษ ต้นข้าวออกนะคะ เราลงทุนไปเนาะอันนี้ เพื่อนพี่ขาย3 โล 100อ๋อ3 โล 100จ้ะโลละ35 3 โล 100อันนี้ หนูยังบอกบ่ทันถึกเนาะเพราะว่า นาทั้งหมด14 ไร่นี่หนูลงทุนไปประมาณ มีของฟรีไหม มีของฟรีบอ นาทั้งหมด14 ไร่นะคะหนูก็ทำไป ลงทุนไปเนาะก็เช่านาเขานะคะเช่านาเขาไร่ละ 15,000 บาทแล้ว เช่าไร่ละ 15,000 บาท14 ไร่นะคะ14 ไร่14 ไร่เป็นเงิน 14,000 14,000บวกอีก400บวกอีก500 4ก็เกือบ 20,000นะคะ แค่เช่านานี่เกือบ 20,000 แล้ว ไร่ละ 1,500 เนาะแล้วก็มี หนูก็ได้แบบว่า ซื้อข้าวปลูกประมาณ10กระสอบ ประมาณ15กระสอบเนี่ยค่ะเพราะว่า14ไร่เนาะหวานแบบว่าหวานเพื่อเกิดเพื่อแบบบ่เกิดอิหยังประมาณนี้นะคะแล้วก็ข้าวปลูกเนี่ยถุงละ950นะคะแล้วก็จะมีปุ๋ยประมาณ อุ้ยเยอะปุ๋ยประมาณ10เกือบ20ถุงนะคะแค่ปุ๋ยนะคะ เราไม่รู้ว่าต้นทุนเรานี่ขนาดไหนแต่ว่าก็คือเราภูมิใจที่เราได้ข้าวมาขนาดนี้นะคะนี่ ได้ข้าวมาขนาดนี้เนาะแต่ว่ารถเกี่ยวเขาถามว่าขายไหมเอาไปขายไหมแต่ว่าไม่ขายนะคะไม่ขาย แต่ว่าก็คือถ้าแม่แม่ FC อยากได้ข้าวใหม่ข้าวหอมมะลินะคะหนูก็จะ ลองสีแล้วก็นะคะ ลองสีแล้วก็ให้แม่แม่แบบลองเอาไปชิม นะคะ อาจจะ อันนี้ต้องดูก่อนว่ากิโลละเท่าไหร่เนาะนะคะเพราะหนูต้องดูตามตลาดด้วยนะคะ คุณปุ้มรอไปก่อน <laughs> ต้องแบบโอ้โหยาวไปถึงนู่นเลยค่ะดูนะคะ ต้องรอไปก่อนนะคะ ถ้าของฟรีนี่ก็คือว่าสมมติซื้อแบบ10-20 กิโลอย่างเงี้ยขึ้นเนี่ยโอ้ยแถมอยู่ <laughs> แม่นวะค่ะแถมอยู่แถมอยู่เสียงอาจจะขาดขาดหายหายเนาะเพราะว่าแบบโทรศัพท์น้องแบมไลฟ์เองนะคะ ที่นี่เขามีแต่ของขาย ไม่เราส่งให้ฟรีเราส่งเดี๋ยวเราจะมีของสมนาคุณให้แม่แม่ FC เนาะถ้าท่านใดแจ้งชื่อเข้ามาเดี๋ยวหนูจะส่งของสมนาคุณเข้าไปนะคะ มีแน่นอนค่ะมีแน่นอน สวัสดีคุณแม่วันนะคะเพิ่งเห็นคุณแม่วันมื้อเช้าคุณแม่วันสงสัยยังไม่ตื่นหรือว่าทำงานอยู่เนาะ อันนี้เดี๋ยว ถ้าแบบท่านใดที่เข้าทันไลฟ์ที่แบบหนูสีข้าวมาแล้วเนี่ย ใช่ค่ะเป็นข้าวหอมมะลิของบุรีรัมย์นะคะของบุรีรัมย์โดยตรงนะคะ ที่เมืองบุรีรัมย์เนี่ยที่อำเภอสตึกหรือว่าอำเภอใดๆที่ในเมืองบุรีรัมย์เนาะจะเป็นขึ้นชื่อข้าวหอมบุรีรัมย์นะคะ เผื่อจะมีของฟรีค่ะมีแน่นอน เดี๋ยวหนูจะแจ้งไปในไลน์เนาะถ้าท่านใดทักในไลน์หนูมาเนี่ยหนูจะส่งของไปให้ ฟรีไม่มีค่าจะส่งฟรีไม่มีค่าจะส่งแน่นอนค่ะ ฟรีแน่นอนนะคะ เคยซื้อจากคนร้อยเอ็ดมา เขาขาย3 โล 120อ๋อ ตกโลละ40ถ้าเป็นข้าวหอมใหม่ก็จะกิโลประมาณนั้นนะคะ ถ้าเป็นข้าวเก่าก็จะอยู่ที่30 35อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยจะเป็นข้าวใหม่นะคะ แล้วเป็นข้าวนาปีด้วยนะคะ ข้าวนาปีเนาะนะคะ หนูว่าหนูจะไลฟ์ตอนที่ว่าเกี่ยวเนาะ แต่ว่าก็คือยุ่งอะไรหลาย ๆ อย่างก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะ ก็เลยมาไลฟ์ที่บ้านเลยดีกว่าอย่างเงี้ยนะคะ
ตั้งให้นึง
หอมแต่ เม็ดไม่สวย อ๋อ หอมแต่เม็ดไม่สวย เนี่ยเดี๋ยวหนูลองแกะให้ดูนะคะ ว่าจะสวยไหมเนาะ รอนะคะ ค่ะ อาจจะไม่ถึงก็ได้ อาจจะ3 โล 100หรือว่ายังไงก็ได้แล้ว เนี่ยหนูต้องขออนุญาตถามแม่ถามพ่อก่อนนะคะ เพราะว่าหนูยังไม่กล้าขายเนาะ เพราะว่าแบบ โมเมนนะจากของ คนที่แบบว่านี่เนาะ แบมมีข้าวหอมเก่าไหมลูก ไม่มีค่ะ แม่มีข้าวหอมเก่าบ่มีเนาะ ข้าวเฮาหมดแล้วเนาะ
เอาพันใส่ของพ่อเมืองเนาะเอาที่เอกเนาะ
คุณแม่พิชยา สวัสดีค่ะ คุณแม่พิชชา สุพิแมน สุพิชชา สุพิชชา สู้ๆแบม ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ใช่ค่ะ อย่าให้ขาดทุน ต้องกำไรค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวหนูแกะเม็ดข้าวให้ดูนะคะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ
มาหาถามมาถอนบ่เจ้า หาหมองนั่นหัวก็ตาย คนเจ็บแต่เอิ้นกู
พี่เล็กของหนูหายไปไหนนี่ แม่แม่ทุกคน แบม สีดูก่อน เม็ดข้าว หักบอใช่ค่ะ หนูต้องสีดูก่อน หนูยังไม่กล้าบอกแจ้งราคาไปนะคะ ว่าจะข้าวจะหักหรือว่ายังไงเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นมะลิใหญ่นะคะแม่แม่มะลิใหญ่เลยค่ะ มะลิแท้นะคะ มะลิใหญ่มะลิแท้นะคะ อันนี้เดี๋ยวหนูลองแกะให้ดูก่อนเนาะคร่าวๆนะคะ สดานันท์คุณสดานันท์สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ปุ้ม สวัสดีคุณแม่วันนะคะ เดี๋ยวน้องแบมกำลังแกะข้าวนะคะ แป๊บนึง แกะให้ดูนะคะ ว่าเม็ดจะสวยไหม จะโอเคไหมมือน้องแบมอาจจะบ่งามเด้อค่ะ เพราะว่าจับ ทั้งกล้วยจับทั้งเม็ดเขานะคะ สุตา สุพิชา สุพิชา สีแล้ว ส่งมาชิมสัก3กระสอบได้ไหม <laughs> ถ้าได้ส่งที่อยู่มาหาหนูเลย เดี๋ยวหนูส่งให้ อยากให้แม่ได้ทานข้าวหอมมะลิที่แบบ ที่หนูไปถอนหญ้าถอนหยังเนาะ นี่ค่ะ นี่เม็ดข้าวโอ้ยมือกับบงาม อันนี้ยังไม่ได้สีนะคะ ยังไม่ได้คัดเม็ดข้าวเนาะ เพราะว่าแบบนี่ค่ะ เป็นสีแบบนี้ เพราะว่ายังไม่แห้งนะคะ แม่ๆเพิ่งมาใหม่ๆนะคะ <laughs> ส่งฟรีแล้ว <laughs> คุณแม่วันเดี๋ยวหนูส่งอะไรนะกล้วยฉาบไปให้นะคะ คุณแม่ทำแบบเค็มให้แล้วนะคะ นี่ มันเป็นรถเกียวคูบตาไหมคะแม่ๆคะเลยได้เม็ดเขาหลายนะคะ ทำว่าแม่นรถเกียวคูบตาก็จะบ่ได้หลายขนาดนี้นะคะ เนี่ยเราต้องแบบตากให้แห้งแล้วก็เอาพวกไอ้หญ้าเศษๆนี่ไปนะคะ นี่ สามารถทักเข้ามาที่ ID Line หรือว่าเบอร์โทรได้นะคะ เดี๋ยวหนูแม่ๆท่านใดที่แบบรู้ ID Line ของหนูสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องแบบมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะเนี่ยเราต้องเก็บอันหญ้าๆนี่ออกค่ะออกไปค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 095 นะคะ 574 นะคะ 2309 นะคะ เดี๋ยวน้องแบ๋มแปะลิงก์ไว้ด้านล่างก็ได้นะคะแม่ๆเนาะแปะ ID Line ไว้นะคะ ตรงใต้คลิปนะคะ นี่ค่ะเขาต้องเก็บหญ้าๆแบบนี้ออกไปนะคะ นี่ เก็บแต่หญ้าเด้อล่ะอย่าเก็บเม็ดเขาออกไปเด้อเสียดายเม็ดเขา กว่าสิเฮ็ดได้เนาะแม่ๆกว่าจะทำได้นะคะ ดูนะคะ งามคัก อันนี้เขาธรรมศาสตร์อีหลีค่ะแม่ๆค่ะนี่ บ่มีแบบว่าบ่มีสารบ่มีหยัง นะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณ29ไลค์ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าท่านใดที่อยากจะสอบถามก็สามารถแอดเข้ามาได้เนาะนะคะ อ๋อค่ะ คุณแม่สุพิชาสวัสดีค่ะ คุณแม่สุพิชาคะพรุ่งนี้น้องแบมจะได้ส่งกล้วยออเดอร์นะคะ ให้นะคะ คุณแม่ขาเพราะว่าวันนี้น้องแบมคิดแล้วว่ายังไงก็ไปไม่ทันแน่นอนนะคะมืดแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าไปกับไปหอดหมูสร้างกับไปบ่ทั่วถึงนะคะ แล้วก็ออเดอร์อื่นๆก็หนูขออนุญาตส่งพรุ่งนี้นะคะ ส่งพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็จะเอาออเดอร์ไปส่งนะคะ แล้วก็แบบน่าจะได้วิ่ง2 รอบนะคะ เพราะว่าหนูไม่อยากให้กล้วยทับกันมากนะคะ คุณแม่พิชยายังอยู่ไหมเอ่ย อยู่ค่ะ นั่งอยู่กับข้าวค่ะ นี่หนูนั่งอยู่กับเขานี่ เห็นป่ะนี่ อันนี้คือลานตากข้าวของหนูแล้วก็อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะ ไม่อยากออกไปตากข้างนอกนะคะ กลัวแบบว่า กลัวแบบว่า แบบ มันจะมีแบบว่าคนลักเขาเนาะยามคืนยามหยังนะคะถ้าแม่นว่าเฮาเฝ้าบ่ดีจังซี่นะคะ คุณแม่พิชยายังอยู่ไหมคะแม่ท่านใดที่ยังอยู่สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ วันนี้เป็นไลฟ์ที่2เนาะนี่มื้อนี้บ่ได้มาขายเขาเด้อค่ะ แค่แบบว่ามาแจ้งแม่ FC ว่าเป็นหยังหนูคือบ่ได้ไปส่งกล้วยต่อ มื้อนี้นะคะต้องขอแจ้งแม่ก่อนว่า มื้อนี้หนูไปส่งบ่ทันค่ะเสร็จเกี่ยวข้าวเสร็จตอนประมาณ 3:30 นนะคะแล้วก็เพิ่งมาเทข้าวเสร็จแล้วก็ ต้องเบิ่งโอ้ยมีฮอดเขียดน้อยพุ่นนะ เขียดหน่อยถึงรถเกี่ยวอันเกี่ยวมานำ เนี่ยค่ะเราต้องคอยแบบเก็บกวาดออกนะคะโอ้ยแม่เขียดหลายๆแม่ ต้องได้ไปซื้อผาดางมาเพิ่มค่ะเพราะว่าผาดางบ่พอนะคะ ต้องดูลงสีให้ดีๆถ้าลงสีไม่ดีเครื่องจะทำข้าวหักหมด ต้องดูลงสีดีๆได้ค่ะน้องแบมก็จะดูลงสีดีๆเด้อ สี่อุ้มค่ะมื้อนี้ได้สี่อุ้ม แม่บอกว่า เฮ็ดข้าวมาบ่เคยได้หลายปานนี้นะเพิ่นว่าขนาดว่าน้ำท่วมเด้อค่ะแต่ว่าดีว่าไร่ข้างบนนะคะน้ำแบบไม่ท่วมเยอะนะคะก็เลย ถ้าแบบ
ไก่ ก็เส้นเดือนหกเป็นบ่ เส้นเตียง ว่าอัน เฮ็ดนาสิหมานข้าวหมานน้ำบ่ เส้นเดือน 3นี่เส้นอยู่ดีมีแฮง เส้นเดือน 6นี่เขาเส้นเสี่ยงไฮ่เสี่ยงไฮ่เสี่ยงนา เสี่ยงฟ้าเสี่ยงฝน บัดนี้คางไก่ข่อยมันออกมามันเป็นตุ่มจังซี่ กำปั้นนะ หม่องกลางก็เป็นกำปั้น ขอบก็เป็นกำปั้น ก็ว่า โอ้ คางไก่ข่อยปีนี้คือเป็นปุ่มๆจังซี่ บ่แม่นข่อยสิได้แบกถงข้าวเข้าบ้านบ่ ข่อยว่าจังซี่ บัดนี้ไทบ้านเขาเมืองเขาว่ามันแล้ง มันสิบ่ได้ข้าว บ่ได้จังได๋ก็บ่เชื่อ มานำคางไก่แล้ว ฮอดมื้อฮอดเว็นสิได้เอง ข่อยว่าจังซี่ แม่เอาที่เอก แม่นอีหลีบัดนี้ ข่อยบ่เชื่อเลย ข่อยเบิ่งคางไก่นี่ ข่อยเบิ่งฮู้ เพราะว่าเวลาข่อยไปแห่งานบ่ เอาช้างไปแห่งาน งานนั่นงานนี่ ข่อยสิเบิ่งคางไก่เลยว่าคางไก่งามบ่งาม ข่อยฮู้
เที่ยงบ่เที่ยง
เออ เที่ยงบ่เที่ยงข่อยฮู้เลย เอาไปแห่งานบวชงานนี่ คางไก่นี่สิเสี่ยงเบิ่งก่อน เฮาเซ่นแม่นบ่ เซ่นแล้วเฮาก็ฉีกเบิ่งคางไก่ เออ ถ้าคางไก่มันสิตรงริ้วงาม งานบ่มีเกิดปัญหาหยังขึ้น เฮาแห่ก็แห่ดีแห่งามจนจบงานเลย ถ้าว่าคางไก่สิโง่สิบิดสิเบิดไปจังซี่ มีเรื่องแท้หม่องหั้น แม่น
แต่ว่าสิเป็นเรื่องใดอันนี้บ่ทันฮู้
จักสิเป็นเรื่องใดบ่ฮู้ ก็สิเป็นนำช้าง หรือสิเป็น
นำแน่ แน่
เออ นำงาน นำการจังซี่นะ
รอให้ข้าวแห้งก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ขายเด้อ แต่ว่าหนูมาไลฟ์ให้ดูว่า ทรง HK บ่ เพิ่นว่า ทรงอีหยังเกาะ HK อีหยัง HK ฮ่องกงบ่ หรืออีหยังอัน อีหยังเกาะ สิงคโปร์บ่ หรือว่ามาเล ยังไม่ได้ขายนะคะ น่าจะได้ รอให้ข้าวตากแห้งก่อน แล้วก็สีดูเม็ดข้าวก่อน ถ้าแบบสามารถขายได้เราก็จะขายให้แม่ๆ FC นะคะ ประมาณ 1 อาทิตย์เราจะมาแจ้งผลว่าเราขายได้ไหมนะคะ อีหยังก็ขายค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องว่า
สามแดดสี่แดด
ต้องทยอยทำไปก่อนนะคะ สวยและหอมด้วย ใช่ค่ะ ต้องดูก่อนว่าโรงสีหรือว่าข้าวเนี่ยสีออกมาหักไหม สวยไหม ถ้าสวยก็โอเคค่ะ ถ้าไม่สวยนี่ เราไม่กล้าส่ง
ต้องคัด ถ้าเพิ่นสิเอา
ตอนเย็นฝากช่อง
กระจาดมาก่อน
เฮ้ยแม่ คนหน่อยห้อง โอเคค่ะ แม่ๆ ค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่เด้อนะคะ อย่าลืมเข้ามาสนับสนุนออเดอร์กล้วยได้นะคะ แม่ๆ ค่ะ มีกล้วยหอมกล้วยน้ำว้านะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ